สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาหาลุงแหยมนะคะเนาะมาหาลุงแหยม งวดก่อนท่านผู้ชมงวดก่อนลุงแหยมบอก851 851สื่อกลับหน้ากลับหลังก็ถือว่าเข่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ถือว่าเข่าค่ะท่านผู้ชม วันนี้ทองมีสามดาวก็มาติดตามลุงแยมอีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะ ลุงแยมก็ฝันเห็นควายกับท่านผู้ชม ฝันเห็นควายหนึ่งตัว ฝันดีลุงแยม ฝันดีนะคะเนาะสิเป็นเลขดีเด็ดตัวใดก็ไปฟัง พร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะ กับวิเบิงคลิปลุงแยมพร้อมๆกันเลยค่ะ
พ่อแหยมสวัสดีครับ
คุณพ่อแยมสวัสดีค่ะ
เอาบอกให้ฟังในก่อความฝันงวดก่อนนี่ที่บ่ได้บอกให้ฟังมันเป็นจังไดก่อ มันบ่ได้ถือว่าเป็นคำหยาบดอกกันที่พ่อบอกมานั่น
<laughs> ก็เสี่ยง850เนาะ
ครับ
กับฝันว่า มีผู้หนึ่งเพิ่น ว่าเพิ่นเจ็บนม มันเป็นหนองดูดอกให้แน่ ก็แปลคนเดียวคิดคนเดียวอยู่ว่า
คือคนเดียวแปลคนเดียว
แปลคนเดียวคือคนเดียวว่าปลากระแปดนมก็หนึ่งว่า กันบ่บัดนี้ก็ว่าเป็นศูนย์ก็ได้
ครับ
1881ก็ว่าได้ บ่แม่นเลขออกแล้วจังเว้าได้เพราะว่าเลขมันบ่ทันออกอยู่ แต่ว่าแปลผู้เดียวคิดผู้เดียว กันสิเว้าว่า ทั้งหลายฟังคนทั้งหลายฟังก็สิว่าแต่ว่าแค่แต่ว่าฝันเกี่ยวกับนมแม่บ้านเพิ่นก็เฮ้ยฝันลามกอย่าเว้า
เพราะว่าฝันลามกมันก็เป็นเรื่องความฝันเนาะพ่อเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
แม่นก็อย่าเว้าเพิ่นล่ะก็เลยเงียบเลย
ก็ถึงว่ามื้อนี้พอดีป้าเพิ่นบ่อยู่ป้าพูดเพิ่นหนีไปสวนยางครับก็เลยต้องเฝ้าตามว่ามีพ่อแหยมก็จะได้บอกให้ฟังทุกอย่างเนาะกันป้าพูดอยู่แล้วก็จะขัดคือว่านั่นล่ะครับ ผมพระสันก็แม่นถือคักก็ย้อนเลขพ่อแหยมนี่จะฝันแม่นแห้งเด้ แปลว่าดูดนมกับปากกับแปดคือว่าล่ะครับนมบดหนึ่งกับศูนย์ก็เท่านั้น8180เท่านั้นครับผมตัวเลขที่น้อยๆหนึ่ง งวดนี้เราพ่อฝันเราบอกครับงวดนี้
นี่ล่ะฝันว่าเห็น ผู้หญิงคนหนึ่งก็อายุส่ำกันกับผมนี่ล่ะ อายุ65 66นี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นจูงควายมาจักเพิ่นสิไปลามสายเพิ่นก็ยืนถือเจงๆถือเสือกควายก็ ควายก็ยืนคนก็ยืน เพิ่นก็แนมมึงรถพอแต่รถกลายไปแล้ว ก็บ่ได้งอกลบมาเบิ่งว่าเพิ่นสิไปทางไหน คันคิดมึงจังหนึ่งก็สี่อาจสิมา
ที่อาจจะมางวดนี้
เป็นเพราะว่าคันฝันเห็นผู้หญิงแต่กับบ่ทันเฒ่าแฮงนะก็60กว่านี่คันเฒ่าอีหลีนั่น กลายเป็นเก่าเลย
ครับ
แต่วันนี้อาจจะ เป็นสี่จักสิสี่หยัง41 หรือว่า
กล้วยตัวหนึ่งที่บ่พอ
ว่าเจ้าหนึ่ง ถือเสือกมันยืนอยู่กับคน
กล้วยตัวหนึ่งก็สิสี่หนึ่งอันนั้นตัวกล้วยก็สี่ขาก็มีหยังก็นั่นสี่ ก็สิสี่หนึ่งก่อนแต่ว่ากล้วยตัวเดียวเนาะ
นั่นสิ ก็แล้วแต่สิคิดสิแปล
แต่คันพ่อแปลพ่อสิแปลว่าเป็นตัวใด
ก็14 41ท่านแหละ
พ่อก็แปลคือกันนี่เนาะ เพราะว่าสิน้ำไม่ยิ่งก็เป็นน้ำสี่บ่ว่าจะเป็นกล้วยก็ต้องแปลว่าเป็นสี่อยู่ดีดอกกล้วยเนาะ กล้วยสี่ขาแต่กล้วยตัวหนึ่งก็สิ4114คือว่านั่นล่ะครับ
ก็ แต่เว้าเรื่องแต่เนาะ
ครับ
แต่มันสิเข้าบ่เข้าก็บ่ฮู้
แม่นอยู่พ่อมันบ่ฮู้จักดอกเนาะคันฮู้จักก็สิบอกได้ตัวสามตัวตรงๆโลดเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
บ่ได้บอกยากได้บอกสามตัวตรงสองตัวตรงไปเรื่อย อันนี้มันก็เป็นความฝันก็แล้วแต่ว่าตามจริงคุณพ่อนี่เพิ่นก็ฝันที่ว่าแม่น บ่แตกต่างกับป้าฝันแม่นกับป้าอ๋อยครับท่านผู้ชม
กับหนึ่งเนาะเรื่องจริง
ตัวเลข
โตผมนี่ บ่ด่าคนตะพึดตะพือ
ครับ
บ่เว้าคำหยาบ
แม่น แม่นอยู่
เราบ่กินยาบ่สูบเครื่องดื่มทุกสิ่งอย่างกาแฟก็
ครับ
แบบว่า เป็นคนซื่อๆ
ครับ
คนตรง
ครับ
<laughs> ตรงไปตรงมา
ครับ
นี่ล่ะจังว่าเวลาฝันขึ้นมา ท่าน
มันจะแม่นเนาะพ่อเนาะ
สิแก้ให้เล่าฟัง เราก็ด่าเลยล่ะกันเว้ากับพลัง แล้วเว้าเลยอ๋อ แต่ บ่ว่าแต่จังได๋สิถูกสิผิดก็ตาม เราสิละ
<laughs> เราเป็นห่วงพ่อนั่นล่ะเราก็เป็นห่วงพ่อ เราก็คิดว่าหยาบเป็นคำหยาบแต่ว่าเว้าความจริงเป็นความฝันมันบ่แม่นความหยาบหรอกครับเป็นเรื่องที่ว่าคนสองคนซอยเหลือกันจังซี่นะครับท่านผู้ชมคนหนึ่งก็สิว่าเจ็บนอนคนหนึ่งก็สิว่าโอ้ไปดูดออกให้เราก็น่าเพื่อว่ามันจะดีขึ้นก็ปรากฏว่าพอเราดูดออกแล้วมันก็ดีขึ้นแม่นบ่เนาะพระเจ้าก็เศร้า
อ๋อ ถามในหันเป็นจังได๋เซาปวดบ่อื้อก็ว่า
นะเห็นบ่
มันก็ฮู้เมื่อขึ้น
ครับ
มันก็เป็นการซอยเหลือกันมันบ่เป็นเรื่องมันบ่แม่นเรื่องลามกเรื่องหยาบจังซั่นนะ
ทันที เนี่ย น้ำนมมันออกมานะมันเป็นหนองนั่นถมถิ่ม
ครับ มันคุณพ่อแย้มคุณพ่อนมเนี่ยเพิ่นก็เป็นหมอธรรมแหน่จักหน่อยนะพอเรื่องเนาะ
อืม
ธรรมะธัมโมพร้อมเด้อ
เป่านั่นเป่านี่ก็เศร้าเนาะพ่อเนาะ
แม่นรัก
ไปเจ็บป่วยออดๆแอด
ษาภัยเจ็บ หัวปวดตาเจ็บหูเจ็บ
ครับ
นั่ง
เราเป็นคนซื่อๆตรงๆอย่างซี่นะครับท่านผู้ชมเรายาปลาปิ้งเราก็บ่ใกล้เคียงเราก็บ่เอามาใกล้ตัวเจ้าของล่ะครับ
ครับผม
เราเป็นคนซื่ออยู่ในศีลกินในธรรมพอเรา
ครับ
ถึงว่าฝันเราจะแม่นพ่อตามตรงจังซี่ล่ะ
ก็คิดว่า ศีลห้านี่เกือบหมดแล้ว
ครับ
แต่ฝันแม่นโอ้งวดนี้ก็
แต่ว่ายุงกัดก็ยังเป่าให้มันออก
งวดนี้ฝันว่าจะได้เห็นไปยิ่งจูงงวดท่านน่ะบ่พ่อ
แม่นควาย
ว้าย
ไม่ยิ่งจูงควาย
สุดแล้วบ่นี่เอาบ่ไม่แปลเนี่ยได้ซ้ำป่าบ่อยู่
เท่านี้ เท่านี้แหละ คันแม่นแปลก็คือว่าผู้หญิงก็ตีว่าเป็นตี
ครับ
คันเป็นผู้สาวนี่สิตีว่าสาม
อ
โอ้เขาเป็นผู้สาวไม่ยิ่งผู้สาวนี่จะพ่อจะตีเป็นสาม
ืม
เออคันแม่นผู้เฒ่า เป็นผู้หญิงคนเฒ่าก็สิว่า4994เลย
โอ
ครับ
อื้ ม
ตัวนี้
อันนี้เป็นวัยกลางคน
จังว่าจะได้คน60 66 ซ้ำๆกัน
60 กว่า60
ครับ
66
อืม
ครับ
นี่ติล่ะ
มัน60กว่าก็ถือว่าวัยกลางคนย้อนไปหาผู้สูงอายุอันล่ะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
เจ้าพ่อละตีให้
ก็เพราะเว้าเรื่องผู้สูงอายุก็
ครับ
60ขึ้นไปเขาก็ว่าผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุครับคุณพ่อ
อื
รับเงินแล้วรับเงินผู้เฒ่าแล้ว
ม
รับเงินเดือน
<laughs> เกษียณแล้วเนาะครับเนาะ
ผู้สูงอายุแล้ว
แต่ว่าพ่อละตีให้เด้อครับคือ1441ตรงนี้เดี๋ยวพอเที่ยงจะมาขอย้ำอีกครั้งหนึ่งก็พอเล่าเนาะเดี๋ยวจะได้เดินทางมาหากันอีกอยู่เรื่อยอยู่ดอกจะมาย้ำอีกเพราะว่าพอเราจะฝันมาแน่อาจใกล้ใกล้ใกล้หัวจ่อยจังซี่เราจะฝันดีฝันหยังจังซี่นะครับท่านผู้ชม
เกษียณแล้ว ครับ
มันจะคล้ายๆกับป้าอ๋อยเลยกับป้าฝันแม่นเลย
คือมื้อใดเสี่ยงเลขนี่สิ ก่อนนอนทึกไหว้พระ แล้วก็ เอาเลขตัวนี้ขึ้นมาอธิษฐานบอกว่าเอาเด้อสาธุ คันแม่นมันสิออกคุ้มนี่สิเสี่ยงทายไว้ก็ขอให้ฝันดีให้ฝันว่าได้กินข้าวกินน้ำเลยเป็นคน
เอา เอาต้นหยังใส่พ่ออยู่ในมือน่ะแม่นหยัง เอาไปเสี่ยงบ่นี่
ก็สิว่ามื้อแลงสิเอาไปเสี่ยงเพราะว่ามันนอนอยู่หน้า
โอ้พ่อได้เสี่ยงอยู่เขียนไว้
บ่ครับ
เอาตัวไหนให้เบิ่งแน่ ให้เบิ่งแน่เพื่อให้เบิ่งแน่
เว้าเอา
เอาว่าเอาว่าเอาเพิ่นบ่ให้เบิ่งเอาให้ว่าเอาเพิ่นสิบอกเอาเองครับท่านผู้ชม พ่อเราจะบอก
มันสิเอาไปเสี่ยงเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น ข้างล่าง20กับ21
2021
ข้างบน158กับ815
158กับ815ครับท่านผู้ชม
ครับ
เท่านี้
ตอนนี้เนาะคุณพ่อ
อืมเด็กสิเอาไปเสื่อง
เนี่ย 14 นี่สิบ่ไปเสี่ยงบ่14โอ้เจ้าซุ่มนี่ไปเสี่ยงมื้อแลงนี่
นี่แหละ พอตอนนั้นมันตกเป
ครับ
ครับตัวนั้นเลขแปร
ตก เลขเปในฝัน
2021เด้อครับท่านผู้ชม2002 2112ล่ะครับกับ815 518จังซี่บ่พ่อ
ครับ
ถ้าเป็นเลข3ตัวก็มีเท่านั้นครับผมเนาะ
มัน มันตัวมันออกแล้วนี่ล่ะมันหังสิทับกันอยู่นี่มันสิขาดมันสิ
ครับ นี่แหละครับ ถึงว่าต้องมาติดตามกับคุณพ่อแย้มอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นความฝันพ่อยังว่าได้ไปเสี่ยงอยู่ตัวเลขผมว่าได้เสี่ยงคืองวดที่ผ่านมาเห็นบ่เพิ่นได้ตัวเลขเพิ่นก็ไปเสี่ยงพอเสี่ยงเพิ่นก็ฝันอย่างนั้นจังซี่เพิ่นก็มาบอกสู่ฟัง
ครับ ครับ
ว่าตัวเลขก็มันอาจจะเป็นตัวนี้ตัวนี้เพิ่นก็บอกอยู่850ก็ว่ามันเป็น8หารงำเด้อบางงวดที่ผ่านมาเห็นว่าถ้าตัดเลนก็ติของคุณพ่อเด้
ครับ ครับ
เนาะครับเอา ครับผมสุดท้ายนี่ขอบคุณคุณพ่อครับผม
ครับ
ที่ให้ความฝันดีๆตัว
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบ
เลขมาแบ่ง
ขอบคุณค่
คุณครับขอบคุณ
ปันท่านผู้ชมแฟน
ะค่ะท่าน
ครับ
ช่องเนาะ
ผู้ชม เลขของคุณพ่อแย้มค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อแย้ม คุณพ่อแย้มฝันเห็นควายหนึ่งตัว คุณพ่อแย้มกับตีควายเป็นสี่ หนึ่งตัวกับเป็น14114ก็ต้องมีสามดาวก็สิมาติดตามคุณพ่อแย้มอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อแย้มว่าเอาเลข20 21 815 518ไปเสื่องเสียไปเสื่องมานี่ค่ะท่านผู้ชม ถ้าเสื่องแล้วฝันดีเลขก็สิออกเนาะค่ะท่านผู้ชมก็สิได้มาติดตามคุณพ่อแย้มอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 16 เม.ย. 65เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เฮงเฮงรวยรวยๆ สวัสดีค่ะ